สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาอัปเดตสถานการณ์ในกองทัพนะคะเรื่องของขั้วอำนาจนะคะที่มีการเปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์นะคะที่มันเนิ่นนานแล้วก็มีผลกับเรื่องของการเมืองด้วยนะคะโดยเฉพาะเรื่องของทหารคอเขียวและทหารคอแดงค่ะเนื่องจากว่ามีคนถามกันมาพอสมควรนะคะว่าทหารคอเขียวกับทหารคอแดงเนี่ยมันหมายถึงอะไรแล้วก็มีนัยยะสำคัญต่อกองทัพหรือไม่อย่างไรนะคะเริ่มต้นเนี่ยนะคะก็ต้องเอาเรื่องของกายภาพก่อนเลยนะคะว่าทำไมถึงเรียกว่าทหารคอแดงและทหารคอเขียวทหารคอแดงเนี่ยนะคะคงได้ยินกันมาบ้างแล้วนะคะว่าสนามก็เคยทำคลิปแล้วนะคะว่าทหารคอแดงเนี่ยคืออะไรแต่ว่าสรุปอย่างเร็วๆนะคะก็คือเป็นทหารนะที่อยู่ในกองทัพบกนะแต่ว่านะไปฝึกหลักสูตรทหารรักษาพระองค์นะคะของกรมทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์นะคะ แล้วก็มาขึ้นกับชกทมรอ904นะคะคือหน่วยเฉพาะกิจนะคะที่ทมรอ904เนี่ยนะคะมาตั้งอยู่ในกองทัพบกนะคะเพื่อใช้ในการประสานงานด้านภารกิจในการถวายงานนะซึ่งทหารที่ผ่านหลักสูตรการฝึก ที่เรียกว่าหลักสูตรทหารคอแดงเนี่ยนะคะจะต้องไปฝึกถึง3เดือนนะฮะทั้งเรื่องของ ราชสวัสดิ์เรื่องของการปฏิบัติตนต่างๆอะไรหลายๆอย่างนะอย่างที่เคยอธิบายไปแล้วเพราะฉะนั้นเมื่อผ่านการฝึก3เดือนแล้วเนี่ยนะก็จะกลายเป็นทหารคอแดงนะฮะซึ่งทหารคอแดงเนี่ยนะคะเราก็เรียกจากลักษณะทางกายภาพที่เห็นนะคะก็คือว่าตรงคอเนี่ยนะคะตรงอกเนี่ยนะคะถ้าเป็นทหารคอแดงเนี่ยนะคะก็จะมีคลิปแดงออกมาให้เห็นนะคะซึ่งข้างในเนี่ยจะเป็นเสื้อแบบนี้นะคะเนี่ยเป็นเสื้อกีฬาเสื้อออกกำลังกายของทมรอเขาจะใส่เสื้อแบบนี้แต่พอเอามาใส่เป็นเสื้อข้างในเนี่ยของแต่งเครื่องแบบเพราะฉะนั้นสีแดงของคลิปเนี่ยนะคะคอคลิปแดงเนี่ยก็จะโผล่ออกมาจึงทำให้ถูกเรียกว่าทหารคอแดงก็เป็นที่รู้กันว่าหมายถึงทหารที่ขึ้นตรงอยู่กับชกทมรอ904นะคะซึ่งมีผู้บัญชาการทหารบกนะคะควบตำแหน่งผบ.ชกทมรอ904นะคะซึ่งชกทมรอ904นี้นะคะเกิดขึ้นครั้งแรกในยุคที่บิ๊กแดงพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์เป็นผู้บัญชาการทหารบกและเป็นผบ.ชกทมรอ904คนแรกนะคะเป็นอาจจะเรียกได้ว่าเป็นผู้ให้กำเนิดเรื่องของทหารคอแดงในกองทัพบกเลยก็ว่าได้ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะก็เป็นที่รู้กันว่าทหารนะที่จะขึ้นเป็นผู้บัญชาการทหารบกนะนับจากบิ๊กแดงเป็นต้นไปเนี่ยก็คือจะต้องเป็นทหารคอแดงเท่านั้นคือทหารที่ผ่านหลักสูตรการฝึกนี้แล้วและทหารที่เขาเรียกว่าได้รับการคัดเลือกคือไปทำงานในส่วนของชกทมรอ904นะคะซึ่ง กว่าที่ทหารนายทหารเหล่านี้จะได้มาเป็นทหารคอแดงเนี่ยก็ต้องได้รับเลือกก่อนฮะได้รับการเลือกให้ไปฝึกนะฮะนั่นหมายถึงเขาต้องดูอะไรหลายๆอย่างแล้วว่าคุณไปต่อได้นะเพราะว่ามีหลายคนนะที่ไม่ได้รับการคัดเลือกให้ไปฝึกหลักสูตรทหารคอแดงนะเพราะฉะนั้นก็ต้องเปลี่ยนเส้นทางชีวิตเลยนะไม่ได้เป็นแม่ทัพภาคที่1ไม่ได้เป็นผบ.ทบ.กันไปก็หลายคนแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะก็กลายเป็นว่าใครจะเป็นผบ.ทบ.เนี่ยเป็นที่รู้กันเลยต้องเป็นทหารคอแดงเท่านั้นนะคนแรกคือบิ๊กแดงพลเอกอภิรัชต์คนที่2ก็คือบิ๊กบี้พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกคนปัจจุบันที่นั่งมาแล้ว2ปีเหลืออีกปีหนึ่งเนี่ยจะนั่งต่อเนี่ยเป็นปีที่3เนี่ยนะฮะก็เรียกได้ว่าเป็นการสแตมป์ไปเรียบร้อยแล้วว่าผบ.ทบ.ต้องทหารคอแดงเท่านั้นนะฮะเพราะฉะนั้น กลายเป็นว่าทหารที่เป็นสายอื่นเนี่ย ไม่ต้องลุ้นเลยไม่ต้องลุ้นที่จะเป็นผบ.ทบ.เลยนะหรือแม้แต่แม่ทัพภาคที่1เนี่ยก็ต้องเป็นทหารคอแดงเนื่องจากว่า ปัจจุบันเนี่ยแม่ทัพภาคที่1ต้องทำหน้าที่เสนาธิการของชกทมรอ904ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะถึงเรียกได้ว่ากองทัพภาคที่1ณปัจจุบันนี้เนี่ยเป็นกองทัพที่เป็นกองทัพคอแดงนะฮะซึ่งอาจจะอยู่เหนือ อำนาจการควบคุมของนายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะแต่ว่านะเป็นขึ้นตรงกับผบ.ทบ.ในฐานะผบ.ชกทมรอ904นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะเราถึงได้เห็นว่าในการแต่งตั้งโยกย้ายครั้งล่าสุดที่มีโปรดเกล้าออกมาเมื่อ10กันยายนที่ผ่านมานี่นะฮะตำแหน่งแม่ทัพภาคที่1เนี่ยนะฮะก็จึงกลายเป็นพลตรีพนา แคล้วปลอดทุกข์นะซึ่งขึ้นจากรองแม่ทัพภาคที่1แล้วที่สำคัญคือเป็นนายพลคอแดงคนล่าสุดที่เพิ่งจบหลักสูตรการฝึกทหารคอแดงมาหมาดๆนะเมื่อต้นสิงหาคมที่ผ่านมานี่เองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะก็เหมือนกับว่ามีการวางตัวไว้แล้วนะแล้วคนที่ เป็นตัวเต็งเดิมเนี่ยที่จะเป็นแม่ทัพภาคที่1เนี่ยบิ๊กหนุ่ยพลโทธราพงษ์มะละคำเนี่ยนะฮะแม่ทัพน้อยที่1ที่ใครๆก็คิดว่าเฮ้ยแม่ทัพภาค1มันต้องขึ้นจากแม่ทัพน้อยสิเพราะว่าที่ผ่านมาหลายท่านเนี่ยก็ขึ้นจากแม่ทัพน้อยไม่ว่าจะเป็นยุคบิ๊กแดงยุคพลเอกกู้เกียรติศรีนาคายุคของหรือแม้แต่บิ๊กโตพลโทสุขสันต์หนองบัวล่างก็ขึ้นมาจากแม่ทัพน้อยที่1ทั้งนั้นแต่ปรากฏว่ามาคราวนี้กลายเป็นว่า <coughs> เอารองแม่ทัพภาค1คือพลตรีพนาเนี่ยขึ้นเลยนะจริงๆมีเหตุผลอีกหลายอย่างเดี๋ยวถ้าคลิปไม่ยาวเกินไปเนี่ยจะอธิบายให้ฟังแต่ถ้ายาวเนี่ยอาจจะไปEP หน้านะคะซึ่ง นะคะก็เลยกลายเป็นว่าแม่ทัพภาคที่1เนี่ยนะฮะ คนที่ เลือกคือผบ.ทบ.แล้วก็อาจจะมีองคาพยพที่เกี่ยวข้องนะส่วน เพราะว่าพลโทธราพงษ์เนี่ยแม้ว่าจะถูกมองว่าเป็นสายบูรพาพยัคฆ์เป็นสายตรงของ3ป.ไปเป็นสายตรงของพลเอกประวิตรแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นแม่ทัพภาคที่1นะแบบที่เรียกว่า3ป.เนี่ยไม่สามารถที่จะมาช่วยอะไรได้นะเพราะว่าอันนี้เป็นการคัดของทางชกทมรอ904นะว่าคนที่เหมาะเนี่ยคือพลตรีพนานั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่จะไปลึกในเรื่องนี้นะคะกลับมาที่ด้านกายภาพก่อนนะคะกี้อธิบายทหารคอแดงไปแล้วนะคะส่วนทหารคอเขียวนี่นะคะความแตกต่างนะก็ดูที่จุดเดิมนะก็คือตรงอกนะแล้วระหว่างรอยต่อปกเนี่ยนะคะอย่างที่เราบอกว่าทหารคอแดงเนี่ยก็จะมีคลิปแดงออกมาให้เห็นนะแต่ว่าทหารคอเขียวเนี่ยความหมายก็หมายถึงทหารทั่วไปทหารส่วนใหญ่ในกองทัพนี่แหละนะเขาเรียกว่าเป็นทหารคอเขียวเนี่ยถ้าจะเห็นนะเขาจะมีเสื้อรองในเนี่ยก็จะเป็นสีเขียวนะบางคนก็จะใส่ให้โผล่มาเป็นสีเขียวบางคนก็ไม่ใส่นะก็จะเป็นคอเนื้อนะจริงๆเนี่ยอาจจะเรียกได้ว่าทหารคอเขียวกับทหารคอเนื้อก็ได้ก็คือใส่เสื้อกล้ามข้างในนะแต่ว่ามันไม่โผล่ออกมาให้เห็นนะเพราะว่าในบางยุคเนี่ยมันก็มี tradition เหมือนกันนะบอกว่าเอ๊ะตอนเวลาใส่เสื้อข้างในสีเขียวนะเป็นเสื้อยืดแขนสั้นเนี่ยพอโผล่ออกมาแล้วมันดูไม่ดีไม่ smart อะไรประมาณนี้ก็มีอยู่พักหนึ่งที่เขาเลือกที่จะใส่เสื้อกล้ามแล้วไม่ให้อะไรโผล่มาเลยก็จะเป็นคอสีเนื้อก็เป็นเนื้อนี่แหละนะฮะแต่ว่า พอสำหรับในยุคปัจจุบันนี้นะก็เลยเรียกรวมว่าทหารทั่วไปเนี่ยก็เรียกว่าทหารคอเขียวแล้วว่าแต่ว่าปัจจุบันนี้ต้องบอกเลยว่าด้วยความที่ว่าทหารคอแดงเนี่ยกำลังเรียกว่ามาแรงในห้วง3ปีนี้เนี่ยนะคะ โดยเฉพาะผบ.ทบ.เป็นผบ.ทบ.ต้องคอแดงแล้วล่าสุดเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะตำแหน่งผู้บัญชาการทหารสูงสุดเนี่ยนะฮะกำลังจับจ้องกันนะคะว่าตกลงแล้วเนี่ยจะต้องฟิกซ์ว่าเป็นทหารคอแดงด้วยหรือไม่หลังจากที่มีบิ๊กแก้วพลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์นะเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดที่เป็นคอแดงคนแรกมาแล้ว2ปีนะนี่กำลังจะนั่งสู่ปีที่3แต่ว่าคนต่อไปเนี่ยนะฮะจะเป็นคอแดงหรือไม่นะแต่ว่านะฮะแม้ว่าพลเอกเฉลิมพลจะเคยบอกกับสื่อว่า ตำแหน่งนี้เนี่ยมันไม่ได้ fix นะคะว่าจะต้องเป็นคอแดงนะคะเป็นคอเขียวก็ได้นะคะแต่นะเป็นที่รับรู้กันภายในกองทัพว่ามันมีแนวโน้มมากเลยนะคะที่จะเป็นทหารคอแดงอีกนะสำหรับผู้บัญชาการทหารสูงสุดเพราะว่าในโผล่าสุดเนี่ยที่มีการประกาศออกมาเมื่อ10กันยายนเนี่ยนะคะบิ๊กออฟพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีนะคะหัวหน้าคณะนายทหารฝ่ายเสนะข้ามมาจากกองทัพบกนะมาเป็นรองผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะเนื่องจากว่าบิ๊กออฟเนี่ยนะฮะจบจากในร้อย VMI จบจากสหรัฐนะไม่ได้จบในร้อยจปรเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีม่านประเพณีกั้นว่าเป็นผบ.ทบ.ไม่ได้ผบ.ทบ.ต้องจบจปรเท่านั้นเพราะฉะนั้นบิ๊กออฟก็เลยถูกส่งนะข้ามมาอยู่กองบัญชาการกองทัพไทยมาเป็นรองผู้บัญชาการทหารสูงสุดเพื่อเตรียมที่จะเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดคอแดงคนที่2ต่อจากบิ๊กแก้วพลเอกเฉลิมพลที่จะเกษียณตุลา2566นี่เองนะแต่ด้วยความที่ว่า สถานการณ์ในกองทัพณเวลานี้เนี่ยมันเกิดปัญหาความน้อยเนื้อต่ำใจความแปลกแยกของคนที่เป็นทหารคอเขียวนะว่าโอ้โหแล้วจะไปเติบโตในตำแหน่งไหนล่ะผบ.ทบ.ก็เป็นไม่ได้ต้องคอแดงผบ.สูงสุดก็ต้องคอแดงอีกจะไปเป็นอะไรเป็นปลัดปลัดก็เหลือเก้าอี้เดียวนะคือการที่จะขึ้นไปสู่ยอดเนี่ยมันช่างเรียกว่ามีโอกาสน้อยซะทีเดียว เพราะฉะนั้นทำให้มันเกิดความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจในบรรดาทหารคอเขียวนะว่าโอ้โหฉันไม่ได้เป็นคอแดงเนี่ยฉันไม่มีสิทธิ์ที่จะเติบโตหรออันนี้มันก็เป็นคำถามที่เกิดขึ้นนะฮะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะฮะพลเอกเฉลิมพลนะเชื่อได้ว่าก็คงพยายามที่จะทุเลาความรู้สึกนี้นะฮะจากการจัดโผล่าสุดที่เราเห็นนะฮะจากที่มีการประกาศออกมาเนี่ยคือการเอาท่านบิ๊กจ่อยพลเอกธิติชัยเทียนทองนะเสนาธิการ รองเสนาธิการทหารซึ่งเป็นทหารคอเขียวเนี่ยนะฮะขึ้นมาเป็นเสนาธิการทหารนะฮะตรงนี้ก็เหมือนกับเป็นการให้กำลังใจว่าเฮ้ยทหารคอเขียวเนี่ยก็ได้ขึ้นตามลายเหมือนกันนะจากรองเสก็ควรจะได้เป็นเสนะแม้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยจะมีข่าวว่านะฮะพลเอกทรงวิทย์เนี่ยจะข้ามมาเป็นเสนาธิการทหารเลยเหมือนยุคที่บิ๊กแก้วพลเอกเฉลิมพลเนี่ยข้ามมาเมื่อ2ปีที่แล้วจากทบเนี่ยก็ข้ามมาเป็นเสนาธิการทหารแล้วขึ้นผู้บัญชาการทหารสูงสุดคอแดงคนแรกแต่ว่านะฮะพลเอกเฉลิมพลคงดูแล้วว่าแม่นะถ้าปล่อยให้คอแดงมาเสียบแบบนี้เนี่ยอาจจะเกิดความรู้สึกที่ไม่ดีเกิดขึ้นในกองทัพนะเพราะฉะนั้นก็เลยให้ พลเอกธิติชัยเนี่ยเป็นเสนาธิการทหารส่วนบิ๊กออฟเนี่ยก็เป็นรองผู้บัญชาการทหารสูงสุดไปก็ใน1ปีนับจากนี้เนี่ยก็ทำงานแข่งกันนะใครประมาณว่าใครดีกว่าใครแจ๋วกว่าก็ได้เป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดแต่วงเล็บนะคนทหารในกองทัพ เรียกว่าเกือบจะ 100% ก็ได้ว่าได้นะเชื่อได้ว่าทุกอย่างได้วางเอาไว้แล้วที่จะให้พลเอกทรงวิทย์เนี่ยเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดคนต่อไปนะเป็นคอแดงคนที่2นั่นเองเพราะฉะนั้นนะมันก็เกิดนะมุมแรงกลับมาว่า อย่างเงี้ยทหารคอเขียวจะทำยังไงนะทหารคอเขียวก็โอ้โหโตไม่ได้อะไรมันเกิดความรู้สึกแปลกแยกนั่นเองนะนี่จึงทำให้เกิดประเด็นที่เราพูดกันเรื่องของทหารคอเขียวและทหารคอแดงค่ะ ดังนั้นนะก็กลับมาสู่การแต่งตั้งโยกย้ายนะครั้งล่าสุดที่ประกาศออกมาเมื่อ10กันยายนนะคะก็จะเห็นได้ชัดนะเรื่องของคอเขียวกับคอแดงนะคะ1นะแม่ทัพภาคที่1ต้องคอแดงแล้วเป็นคอแดงที่ปลอดการเมืองด้วยนะคือกองทัพภาคที่1เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยกองทัพบกเนี่ยมี4กองทัพภาคนะภาค1ภาค2อีสานภาค3เหนือภาค4ภาคใต้แต่จริงๆแล้วเนี่ยจะมีหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษที่เราเรียกกันว่าเป็นภาค5นะฮะเพราะว่าเทียบเท่ากับระดับกองทัพภาคมีหน่วยบัญชาการป้องกันภัยทางอากาศที่เราเรียกว่าภาค6แล้วก็มีหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนที่เราเรียกว่าภาค7นะเป็นการเรียกโดยเปรียบเทียบนะเพราะว่าเป็นยศพลโทแล้วก็สามารถขึ้น5เสือได้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะในเมื่อ กองทัพบกเนี่ยนะมี4กองทัพภาคนะกับ3เทียบเท่ากองทัพภาคเนี่ยแต่กองทัพภาคที่1เนี่ยถูกมองว่าเป็นกองทัพที่มีความสำคัญที่สุดเพราะว่าอะไรเพราะว่า1คุมภาคกลาง26จังหวัดรวมถึงกรุงเทพมหานครด้วยแต่ ในอดีตนะฮะ กองทัพภาคที่1นะฮะจะเป็นหน่วยในการปฏิวัติรัฐประหารเป็นหน่วยสำคัญเพราะว่าคุมกรุงเทพไงคุมภาคกลางนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคนเป็นแม่ทัพภาคที่1นะถึงส่วนใหญ่จะเป็นผบ.ทบ.นะขึ้นแม่ทัพภาคที่1ก็เตรียมขึ้น5เสือและเป็นผบ.ทบ.เรียกได้ว่าเส้นทางเหล็กของคนที่จะเป็นผบ.ทบ.จะต้องผ่านแม่ทัพภาคที่1เป็นส่วนใหญ่ยกเว้นคนที่เป็นรบพิเศษมาก็จะต้องเป็นผบ.หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษแล้วขึ้น5เสือนะฮะหรือแม้แต่ ในส่วนนานๆที ก็มีตอนแม่ทัพภาค2ก็คือเฉพาะยุคพลเอกเปรมนะฮะปัจจุบันตั้งแต่นั้นมาเนี่ยก็ยังไม่มีนะมีพลเอกสุรยุทธ์นะที่เคยไปอยู่ทัพภาค2นะฮะแต่ว่าโดย หลักๆส่วนใหญ่แล้วเนี่ยแม่ทัพภาค1เนี่ยคือนะฮะจะขึ้นผบ.ทบ.นั่นเองแล้ว อาจจะเรียกได้ว่านะเปรียบเทียบเปรียบเปรยได้ว่ากองทัพภาคที่1ก็คือกองทัพบกเลยนะเพราะว่าเป็นกองทัพ ที่เป็นขุมกำลังปฏิวัตินะโดยเฉพาะในกองทัพภาคที่1เนี่ยมีกองพลที่1รักษาพระองค์ที่เมื่อก่อนเราก็เรียกกันว่าเป็นกองพลปฏิวัติแต่ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยหน่วยไม่ว่ากองพลที่1รักษาพระองค์นะฮะกองพลฐานราบที่2รักษาพระองค์นะฮะก็ได้ขึ้นตรงกับชกทมรอ904กลายเป็นทหารคอแดงไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นนะฮะ กฎของการเป็นของทหารคอแดงเนี่ยนะจะไม่นำกำลังทหารคอแดงเนี่ยมาใช้ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับทางการเมืองนะหรือแม้แต่เรื่องของการรักษาความสงบเรียบร้อยที่จะเฉียดกับทางการเมืองนะเรียกว่ามีระเบียบที่มาคลุมอีกเพิ่มที่มันเข้มข้นขึ้นนะฮะแต่อย่างไรก็ตามนะก็ต้องบอกว่ากองทัพภาคที่1เนี่ยจึงเป็น เรียกว่าหัวใจสำคัญของกองทัพบกนะเพราะฉะนั้นคนที่จะเป็นแม่ทัพภาค1เนี่ยอย่างที่บอกนะว่าจะขึ้นเป็นผบ.ทบ.เพราะฉะนั้นก็ต้องผ่านการคัดเลือกนี่จึงนะฮะทำให้นะฮะในส่วนของทัพภาค1เนี่ยก็กลายเป็นกองทัพคอแดงไปโดยปริยายจริงๆแล้วทัพภาค1เนี่ยไม่ได้ทั้งหมดนะที่เป็นคอแดงเพราะว่าจะมีแค่กองพลที่1กองพลที่2นะที่ขึ้นตรงกับชกทมร904เป็น คอแดงนะฮะแต่เราตีขลุมๆเนี่ยก็คือเป็นกำลังหลักสำคัญเพราะฉะนั้นเนี่ยนะถ้า คนที่เป็นฝ่ายการเมืองเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะยิ่งถ้าเป็นทหารโดยเฉพาะอย่างยุคลุงสามลุงเนี่ยลุงตู่ลุงป้อมลุงป๊อกเนี่ยนะฮะ ถ้าจะเรียกว่ายึดกองทัพเนี่ยคุมอำนาจกองทัพเนี่ยก็จะต้องนะวางคนที่ในฐานที่สนิทสนมเนี่ยเป็นแม่ทัพภาคที่1ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็ทำได้มาตลอดนะแต่ว่ามาครั้งนี้เนี่ยมันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเพราะว่านะอย่างที่ได้เล่าไปว่าพลโทธราพงษ์มะละคำแม่ทัพน้อยที่1ที่ใครๆคิดว่าจะต้องเจาะขึ้นแม่ทัพภาค1เนี่ยเพราะว่า โดยความชอบธรรมใช่อันที่2คือเป็นสายตรงเป็นบูรพาพยัคฆ์สายตรงเลย3ป.นะฮะ แต่ปรากฏว่าไม่ได้แถมถูกเตะไปเป็นพลเอกที่ปรึกษาพิเศษกองทัพบกคือออกจากวงจรไปเลยออกจากทัพภาค1ไปเลยนะซึ่งมีคนมองว่าก็คล้ายๆในอดีตเคยมีท่านบิ๊กออสพลเอก สานิต แกนามสกุลอะไรนะพลเอกคณิตสาพิทักษ์นะก็เหมือนจะได้ขึ้นแต่ปรากฏว่าก็ไม่ได้ตอนนั้นก็มีข่าวกระแสข่าวว่าเป็นเพราะเรื่องบุคลิกลักษณะเรื่องอะไรอย่างนี้หรือเปล่าไม่เหมาะกับสถานการณ์อย่างนั้นหรือเปล่านะแต่ว่าสำหรับกรณีของพลโทธารพงษ์เนี่ยนะฮะมันมีหลายสาเหตุหนึ่งนะฮะมีการมองกันว่าอาจจะเป็นเพราะว่าพลังอำนาจของ3ป.เริ่มแผ่วลงหรือไม่ในกองทัพอันนี้มันก็มองได้นะอันที่2ก็คือว่าเนื่องจากเป็นกองทัพภาคที่1และตำแหน่งนี้ต้องเป็นคอแดงเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะผบ.ทบ.และชกทมร904เนี่ยจะเป็นคนชี้นะว่าใครจะเป็นแม่ทัพภาคที่1นะเป็นปัจจัยสำคัญเพราะฉะนั้นอาจจะเรียกได้ว่าปลอดการเมืองนะไม่ว่าคุณจะเป็นรัฐบาลไหนนะอาจจะมองได้ว่ายุคนี้เป็นยุค3ป.
ไม่ใช่ว่ากันเฉพาะ3ป.แต่ในอนาคตเนี่ยไม่ว่าจะใครเป็นรัฐบาลพรรคไหนอะไรยังไงก็ตามนะฮะตำแหน่งสำคัญนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของคอแดงและชกทมรอมีระบบในการคัดเลือกคัดสรรกันมาเองนะจนทำให้โผนี้เนี่ยทำให้พลตรีพนาแคล้วปลอดทุกข์เนี่ยนะรองแม่ทัพภาค1เนี่ย ขึ้นเลยนะฮะซึ่งจริงๆก็เป็นประเด็นในกองทัพอย่างมากเลยเพราะว่าพลตรีพนาเนี่ยรุ่น26นะฮะจริงๆพลโทธาราพงษ์เนี่ยก็รุ่น24ก็มีการมองว่าเอ๊ะรุ่นพี่ควรจะขึ้นก่อนหรือเปล่าแต่ปรากฏว่ามีการกระโดดเลยนะจากพลโทสุขสันต์หนองบัวล่ามแม่ทัพภาคที่1ปัจจุบันนะที่จะเปลี่ยน1ตุลาคมนี้นะฮะเป็นรุ่น23นะก็ข้ามมาเป็นรุ่น26เลยนะอันนี้ถูกมองอีกด้านหนึ่งด้วยว่าเป็นเกมการต่อสู้แย่งชิงอำนาจของเตรียมทหารรุ่น27กับรุ่น28ด้วยนะคะเพราะว่า รุ่น27เนี่ยนะคะก็โอ้โหเรียกว่าเป็นครีมหัวกะทิที่กำลังขึ้นมาคือมันเป็นธรรมชาตินะรุ่นที่ใกล้กันอายุไล่กัน หรือบางทีก็อายุเท่ากันเนี่ยมันจะมีแค่คนเดียวนะที่ได้เป็นผบ.ทบ.เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องมีการชิงกันอันนี้เป็นธรรมชาตินะของ ในอดีตที่ผ่านมาเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเขาก็เลยมีการมองว่า เตรียมทหารรุ่น28ก็เลยจะไปหนุนพลตรีพนาซึ่งเป็นรุ่น26เนี่ยให้ขึ้นแม่ทัพเลยเพื่อที่จะทำให้นะเตรียมทหารรุ่น28เนี่ยขึ้นแม่ทัพภาค1ในปีหน้าได้เร็วขึ้นนะเราจะดูว่าในส่วนของ รองแม่ทัพภาคที่1นะที่ขึ้นมาเนี่ยนะก็มีท่านบิ๊กไก่นะพลตรีวรยศเหลืองสุวรรณขึ้นจากผู้บัญชาการกองพลที่1รักษาพระองค์นะมาเป็นรองแม่ทัพนี่รุ่น28แกนนำคนสำคัญเลยมีการมองว่านี่แหละนะจะเป็นผบ.ทบ.เป็นแม่ทัพภาค1และเป็นผบ.ทบ.ในอนาคตกันเลยทีเดียวนะในขณะที่เตรียมทหารรุ่น27เนี่ยเขาก็ดันนี่เลยนะ บิ๊กใหญ่นะพลตรีอมฤตบุญสุยานะผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่2รักษาพระองค์เป็นคอแดงเหมือนกันนะเป็นน้องรักทหารเสือราชินีของพลเอกประยุทธ์ด้วยนะขึ้นมาเป็นรองแม่ทัพภาค1เช่นกันอันนี้เรียกได้ว่ามาจ่อชิงกันเลยทีเดียวนะเพราะว่าในคนใดคนหนึ่งนะระหว่างพลตรีวรยศกับพลตรีอมฤตเนี่ยจะมีแค่คนเดียวที่จะได้เป็นผบ.ทบ.เท่านั้นนะ
เพราะว่าทั้งสองคนนี้นะคะมีอายุราชการเกษียณปี 2571 พร้อมกันค่ะ
แต่เราจะเห็นได้นะว่า อีกเกมหนึ่งเนี่ยการที่นะฮะพลตรี บิ๊กตั้งนะพลตรีธวัชชัยตั้งพิทักษ์กุลซึ่งเป็นผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่11นะจริงๆแล้วเนี่ยก็มีชื่อเดิมเลยว่าจะขึ้นรองแม่ทัพภาคที่1แต่ปรากฏว่าพลตรีธวัชชัยเนี่ยนะฮะถูกเขี่ยไปนะฮะคือนะเป็นเตรียมทหารรุ่น27นะถูกเขี่ยไปหลบกลายเป็น รองแม่ทัพน้อยหนึ่งนะโอ้เรียกได้ว่าคนละเลเวลกับรองแม่ทัพภาคหนึ่งเลยนะเรียกได้ว่าเสียจังหวะก้าวไปอีก step หนึ่งเลยนะทั้งที่พลตรีธวัชชัยเนี่ยก็เป็นนะแกนนำรุ่นเตรียมทหารรุ่น27ที่ จะชิงแม่ทัพภาคที่1และผบ.ทบ.ในอนาคตด้วยเช่นกันนะแต่ปรากฏว่าถูกชิปไปเป็นรองแม่ทัพน้อยหนึ่งแล้วนะด้วยเหตุผลที่อาจจะดูดีนะก็คือเปิดให้คอเขียวขึ้นมาบ้างรองแม่ทัพภาคหนึ่งจะให้คอแดงเป็น3คนเลยได้อย่างไรนะต้องให้คอเขียว1คนนะอันนี้อาจจะเป็นเหตุผลที่ดูดีนะแต่ว่าภายในมันก็อาจจะมีเกมชิงอะไรกันอยู่นะ ก็เลยให้พี่หมีนะพลตรีไกรเทพชัยพันธ์นะผบ.มทบ. 14ใช่ไหมเตรียมทหารรุ่น24เนี่ยขึ้นมาเป็นรองแม่ทัพภาคที่1นะก็เหมือนกับว่าเป็นการแชร์กันนะว่าให้คอแดง2คนก็มีคอเขียวคนนึงสิอันนี้ถ้ามองในแง่นโยบายก็เหมือนกับว่าเป็นการลดแรงกดดันลดปัญหาความแปลกแยกความน้อยเนื้อต่ำใจของทหารคอเขียวลดปัญหาของทหารคอแดงกับทหารคอเขียวนะแต่ว่า อันนี้มันก็กระทบกับพลตรีธวัชชัยแบบเต็มๆเลยนะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะที่มีการมองว่าอำนาจของ3ป.ในยุคนี้เนี่ยเริ่มลดน้อยลงเนี่ยหลังจากที่มีเรื่องของทหารคอแดงเข้ามาเนี่ยอันนี้มันก็ เขาเรียกว่ามีส่วนเป็นจริงนะฮะคือโอเคอำนาจของ3ป.ต่อกองทัพเนี่ยยังคงมีอยู่แม้จะลดน้อยลงแต่ว่ายังคงมีอยู่เพราะว่าปลัดกลาโหมท่านใหม่เนี่ยพลเอกสนิทชนกสังขจันทร์เนี่ยก็สายตรงบ้านป่ารอยต่อเลยสายตรง3ป.ลูกรักพลเอกประวิตรเลยทีเดียวนะฮะก็ขึ้นมาเป็นปลัดกลาโหม3ปีเลยนะแต่เพียงแต่ว่าปลัดกลาโหมเนี่ยมันไม่ใช่ หน่วยคุมกำลังไงนะเพราะฉะนั้นในส่วนของที่ถูกจับตามองเนี่ยก็คือในส่วนของกองทัพบกแล้วที่มองได้ว่านะอำนาจ3ป.เนี่ยลดน้อยลงแต่อำนาจของบิ๊กบี้พลเอกณรงค์พันธ์ในฐานะผบ.ทบ.และชกทมรอ904เนี่ยแข็งแกร่งขึ้น1แข็งแกร่งขึ้นจากอะไร บิ๊กบี้นะช่วงปีหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยมีข่าวจะโดนเด้งโดนย้ายจะเปลี่ยนนะพลเอกประยุทธ์จะเอาบิ๊กต่อพลเอกเจริญชัยหินเทาผู้ช่วยผบ.ทบ.น้องรักสายทหารเสือเนี่ยขึ้นผบ.ทบ.เลยเพราะว่ารอปีหน้าเนี่ยเดี๋ยวการเมืองไม่แน่นอนพลเอกประยุทธ์ไม่รู้จะอยู่จะได้กลับมาหรือเปล่าแต่ปรากฏว่าโอ้โหไม่มีใครแตะเก้าอี้ผบ.ทบ.ของบิ๊กบี้ได้นะเพราะว่าอะไรเพราะว่าบิ๊กบี้มี backup ดี backup บิ๊กบี้เนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าไม่ธรรมดาแล้วนอกจากนั้นเนี่ยยังมีเตรียมทหารรุ่น28รุ่นนี้เนี่ยเป็นฐานสำคัญเลยนะมีคนถามว่าเอ๊ะทำไมรุ่น28ถึงมาแรง ต้องบอกพูดได้เพียงว่าเตรียมทหารรุ่น28เนี่ยเป็นรุ่นที่เขาเรียกว่ามี พลังภายในเอาอย่างนี้ดีกว่ามีพลังภายในพลังพิเศษนะที่จะทำให้นะฮะแหมเรียกได้ว่านะฮะขึ้นมาเป็น รุ่นที่ดูแลกองทัพบกในอนาคตนะอันนี้จะเห็นได้ว่าโดยเฉพาะโผนี้เนี่ยขึ้นมาหลายคนเลยแต่ว่าที่ถูกจับตามองเนี่ยก็คือนะ เสกอฟนะผบ.กอฟนะพลตรีสลาวุธชัยสิทธิ์เนี่ยจากผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่11นะฮะจากทหารคอเขียวนะฮะ ได้เป็นผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่2รักษาพระองค์นะซึ่งเมื่อมาอยู่ตำแหน่งนี้นะเดี๋ยวก็จะต้องไปฝึกหลักสูตรทหารคอแดงแล้วก็จะกลายเป็นทหารคอแดงแล้วนั่นหมายถึงเป็นใบเบิกทางสู่การเป็นแม่ทัพภาคที่1และผบ.ทบ.ในอนาคตเลยนะอันนี้คนนี้เนี่ยนะก็เป็นดาวรุ่งของรุ่นแล้วก็ถูกวางตัวไว้จะเป็นผบ.ทบ.ของรุ่นอีกคนในอนาคตเลยนะจับตามองนะแม้ว่าจริงๆเนี่ยมีข่าวภายในเหมือนกันนะว่าเอ๊ะมีแรงต้านเพราะว่าพลตรีสลาวุธเนี่ย ไม่เคยอยู่พลร2มาก่อนนะแต่นี่คือพลังของเตรียมทหารรุ่น28แบบที่3ป.ซึ่งเป็นโอ้โหต้นกำเนิดจากพลร2บูรพาพยัคฆ์เนี่ยก็ไม่สามารถทำอะไรได้นะเพราะฉะนั้นนี่นะบิ๊กกอล์ฟเนี่ยก็เคยขึ้นมาเป็นผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่2รักษาพระองค์นะแต่ว่าด้วยความที่ว่าท่านพลตรีสลาวุธหรือว่าผบ.กอล์ฟเนี่ยนะเป็นคนที่เรียกได้ว่าเป็นคนเก่งในรุ่นนะเป็นคนที่ มีเป็นที่ยอมรับของลูกน้องของเพื่อนนะฮะแล้วก็มีผลงานในห่วงที่ผ่านมาโดยเฉพาะบิ๊กบี้เนี่ยโอ้โหผลงานเข้าตาบิ๊กบี้บ้ามากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ จึงให้มาเป็นผบ.พลร2นะแล้วก็จะมาดูแลกำลังพลนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่ถูกมองว่าอำนาจของ3ป.ลดน้อยลง
เตรียมทหารรุ่น 28 ในโผนี้นะคะก็ยังมีนะคะรองแอมนะคะพันเอกณัฐเดชจันทรังสุนะคะซึ่งขึ้นจากรองผู้บัญชาการกองพลที่ 1 รักษาพระองค์นะคะขึ้นมาเป็นผู้บัญชาการกองพลที่ 1 รักษาพระองค์แทนพลตรีวรยุทธ์เพื่อนร่วมรุ่นนั่นเองนะคะซึ่งความสำคัญของกองพลที่ 1 รักษาพระองค์เนี่ยเราทราบกันดีว่าโอ้โหเมื่อก่อนเนี่ย มีชื่อเรียกนะมีฉายาเลยว่าเป็นกองพลปฏิวัตินะใครจะปฏิวัติรัฐประหารเนี่ยเป็นกำลังหลักของทบ.ในการนำกำลังเนี่ยมายึดสถานที่ต่างๆในกรุงเทพก่อนเลยนะเพราะฉะนั้นเตรียมทหารรุ่น 28 เนี่ยก็มีพันเอกณัฐเดชซึ่งจะขึ้นเป็นพลตรีเนี่ยยึดนะฮะเป็นผู้บัญชาการกองพลที่ 1 รักษาพระองค์นะซึ่งปัจจุบันเนี่ยถือว่าเป็นกองพล ที่ขึ้นตรงกับชกทมรอ904นะคะเป็น กองพลคอแดงกองพลแรกนะคะของกองทัพบกเลยนะคะที่ไปขึ้นตรงกับชกนะฮะนอกจากนั้นนะคะกอง เตรียมทหารรุ่น 28 เนี่ยยังยึดนะเรียกได้ว่ายึดทั้ง3กองพลหลักของทัพภาค1เลยนะนอกจากพลตรีสราวุธชัยสิทธิ์เนี่ยเป็นผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่2รักษาพระองค์กองพลบูรพาพยัคฆ์เนี่ยแล้วนะก็ยังมีในส่วนของกองพลทหารราบที่9นะฮะกาญจนบุรีดูแลชายแดนด้านตะวันตกด้านพม่าเนี่ยแม้จะไม่ใช่ฐานคอแดงแต่ถือว่าเป็นกำลังรบหลักที่ใช้ในการปกป้องประเทศดูแลอธิปไตยและแน่นอนทุกครั้งที่มีการปฏิวัติรัฐประหารกองพลทหารราบที่9เนี่ยก็จะเข้ามานะฮะซึ่งปัจจุบันนี้นะฮะในโผใหม่เนี่ยก็จะมี พันเอกวุฒิยาจันทมาศนะฮะซึ่งเป็นรองผู้บัญชาการกองพลอยู่แล้วนะขึ้นเป็นผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่9ก็เรียกได้ว่าเตรียมทหารรุ่น28นะยึดเบ็ดเสร็จนะฮะ3กองพลหลักของกองทัพภาค1ค่ะ
จากนี้ไปนะประเด็นเรื่องของทหารคอเขียวกับทหารคอแดงและเตรียมทหารรุ่น 27 และเตรียมทหารรุ่น 28 ฮะจะเป็นสมการอำนาจสำคัญของกองทัพนะฮะท่ามกลางสถานการณ์ทางการเมืองที่ไม่แน่นอนนะโดยเฉพาะเรื่องอำนาจของ3ป.นะฮะที่ถึงช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อและกำลังถูกท้าทายค่ะ